หนึ่งสองสาม ใช้ได้ไหมพี่ ดีนะ โอเค เราลองมาเหนื่อยๆมาถึง
จังหวัดระยองโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง
ปากน้ำค่ะ ตรงนี้นะ
ปากน้ำระยองเหรอ
ก็ได้ครับ จิ้มหน่อย
ไม่ค่อยสบาย นะแต่นั่งกินได้เลยนะ
หายเลยเสียง
สดๆนะทุกคน
ให้เป็นหมูแทนได้ไหมอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวไล่แมงวันไว้นะคะ แมงวันเยอะนิดนึง อันนี้คือหลังทะเลค่ะ หยิบไปทานได้เลย
อันนี้คือทะเลบ้านฉางจริงๆเลยนะ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่
อันนี้บ้านฉางอันนี้บ้านฉาง
อันนี้บ้านฉางหอยหอยเสียบไม้บ้านฉาง
คือพอนะ
เอาเลยให้ลองเอาเลย
test เลยครับ test เลยฮะ
โอ้โห
เป็นไงคะ
นักข่าว
ยกมือยกมือ
หนึ่งสองสาม
ยกนิ้วหน่อย ยังไม่รู้ใช่ไหมครับเอาอีกคำหนึ่งครับ
พี่หมอต้องเอาอีกไหม อร่อยอร่อยนะ
แต่อันเนี้ย
หอยเสียบนะฮะหอยเสียบนะฮะ
ไปดูให้หมด
อันนี้อร่อยมากเลยน้ำมาเลยน้ำมา
นายจุกนะ
นานๆจะเจอกับผมทีนึง
ทานเย็นไหมคะทานเย็นไหม
ละลายในปากร้อนนะท่าน
ร้อนนะครับร้อน
นะท่านลองนะ
รสชาติมันเนียน
เป็นไงครับ รู้เรื่องยังครับ
ร้อนอย่าบอกว่าร้อนนะ
ไม่ยังไม่รู้ใช่ไหมเอาอีกหน่อยนึง เอาอีกคำนึง
รู้แล้ว
รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วจะรู้
อะไรอะไรปลาหมึกน้ำดำต้มสับปะรด
เอาอะไรเอา
ปลาหมึกดีกว่า
แม่ป้อนแม่ป้อนแม่การป้อน
ไม่กันป้อนเลย
โอ้จะดูช็อตเด็ดจะดูช็อตเด็ดเดี๋ยวดูช็อตเด็ด
น้ำดำ เดี๋ยวซดน้ำก่อน
ได้รางวัลมาแล้วค่ะ
เอา
เอาหมึกไหมน้องโปน้องหมึกไหมพี่นานล้ำก่อนหมึกอ่ะ หมึกล้ำเอาเลยครับเอาเลย
ค่ะท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองค่ะคุณสุวรรณาโนตี้ค่ะ
เที่ยวด้วยรับประทานด้วยของอร่อยอร่อยแล้วก็เลือกใช้สถานที่ในงบประมาณปีนี้เป็นใช้งบของจังหวัด ท่านท่องเที่ยวก็จะบอกเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพื่อไม่ให้ จังหวัดระยองเราเงียบเหงาเราก็จะจัดกันอย่างนี้แหละ แต่ว่าคราวนี้เราต้องเลือกจัดให้เหมาะสมกับเวลา เพราะปีที่แล้วเนี่ย
การดำเนินโครงการอีกหนึ่งกิจกรรมตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่จะ ดังนั้นกิจกรรมนี้จึงเป็นหนึ่งในการนำเสนอ มุมมองของการท่องเที่ยวอีกมุมหนึ่งในเชิงของการนำวิถีชีวิตความเป็นชาวประมง
เดี๋ยวข้างหน้าถ่ายเสร็จแล้วออกไป ข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อน
ด้านหน้าก่อนนะคะ ถ้าด้านหน้าเรียบร้อยแล้วรบกวน ย่อลงให้ด้านหลังต่อเลยนะคะ
ย่อแล้วย่อแล้ว
ย่อแล้ว เรียนเชิญพี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนนะคะเชิญเลยค่ะ
ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเล